เอฟ ซี หายไปไหนหมดแล้วนะ อ้าวลืมเลยค่ะ ไม่มี เอฟ ซี นี่นา
โอเคก็ต้องก็กล้าสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เคารพรักทุกคนด้วยนะครับนะตอนนี้กำลังอยู่กับช่อง พีจุกจิกครับผมนะ เดี๋ยวพาน้องเมือนขับรถชิวๆหน่อย
Okay.
นะครับโอ้ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเพื่อน วันนี้เราน้องมีเงินขับรถเล่นแบบชิวๆอะครับน้องๆเออนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดไลค์กด subscribe ถึงห้าร้อย sub ด้วยนะครับ
Okay.
อ่าอีกไม่กี่วันนะผมเราจะไปสนามกันแล้วเราต้องมาเอาน้องมีเงินมาขับสักหน่อยว่าจะดีหรือว่าจะจะจะพังหรือเปล่านะครับนะ เราต้องมาลองดูนะ ไป ไปแล้ว ชิวชิวร้อยยี่สิบ โอเค เมื่อกี้ผมก็จะได้ไปได้ไปจูนกับช่างเอกเป็นเล่มที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ไฟแดงแป๊บหนึ่งครับผม ไฟเขียว ไปแล้วไปแล้วจ้า เมื่อกี้ผมก็ได้ไปจูนกับช่างเอกเป็นที่เรียบร้อยนะ มันมันพอพอเราใส่กล่องใช่ไหมพอเราเปลี่ยนกล่องไปมามันแบบ รู้สึกว่ามันเพี้ยนอ่ะเออหรือว่าเพี้ยนเพราะอะไรผมก็ไม่รู้นะ เนี่ยผมก็เลยมาขับมันมันก็ลื่นๆดีนะ เออแล้วก็แล้วก็ช่างเอกให้หนุ่มหนูแบบแค่ขัดไปก่อนนะ ใช่มันก็ขับได้อยู่ อ้าวมาดิมาดิมาดิ มาดิ รถอะไรไม่รู้อ่ะแซงผมไปแล้วมาดิ มาดิ โอ้เขาเลี้ยวอ่ะเพื่อนๆไม่ได้สักไม่ได้แบบสมอตดักอยู่แล้วครับน้องๆเออขนาดไปเล่นต้องกดไลค์ครับน้องๆ แน่ เพื่อนผมว่าผมจะจัดน้องมีเงินจัดเป็นทรงสนามเลยนะแบบว่าทรงแว้นอ่ะทรงทรงในสนามอ่ะเออจะจัดแบบนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นเริ่มต้นยังไงนะเพื่อนผมก็ไม่รู้นะนะ เออแต่ว่าจะจัดทรงสนามแล้วแบบไม่ขี่เล่นแล้วจะว่าจอดอย่างเดียวไปสนามอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับนะ เออ นะครับ เนี่ยผมก็เลยพาออกมาให้เพื่อนๆดูครับนะผมก็คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะครับผมนะเออ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันเลยนะต้องขออภัยด้วยเพื่อนไม่ว่างช่วงนี้นะเนี่ยผม ผมถือโอกาสมาถ่ายให้เพื่อนๆดูขับน้องมีเงินให้ผม กับน้องมีเงินแบบรถเล่นแบบชิวๆอ่ะ ตอนนี้เราเราเปลี่ยนเส้นทางนะทุกทีเราจะไปเส้นทางนู้นใช่ไหมนี่เรามาเส้นทางให้แบบเพื่อนๆดูนะ ว่าเส้นทางมันสวยขนาดไหน โอ้ ลงใต้อุโมงค์อะครับน้องๆ เสียงมันก็จะสะท้อนท้อนนะเออ เนี่ยก็ขี่ได้อยู่ประมาณนี้นะ อ่า โอ้ยโอ้ย คลิกไว้ผมหรือเปล่าคลิก นี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะก็จะเวียนนะทุกทีเราจะไปทางนู้นนะ นี่เราเปลี่ยนเส้นทางนะ ขอแซงแล้วกัน อ้าวเย็ดเท่เปิดไฟเลี้ยวไม่ได้เออ <laughs> มันติดด้วยมันติดมันติดสีอ่ะ <laughs> เปิดไฟเลี้ยวไม่ได้เฉยครับน้องๆ แน่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ยูเทิร์นกลับนะ กลับเล่นเท่านี้พอนะให้ให้ให้หายคิดถึงพอ แน่แน่แน่ ครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อนกดไลค์กด subscribe ให้ถึงห้าร้อย sub ให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเพื่อน
Okay.
อ่าไม่ขึ้นไม่ขึ้น <laughs> เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์นะเพื่อนนะผมจะได้มีคอนเทนต์ไงผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยตอนนี้ นะครับ นี่เรากลับกลับชิวๆหกสิบแปดสิบพอเพื่อน กลับชิวๆแบบไม่ให้มีใครแซงอ่ะ <laughs> เออ แบบไม่ให้มีใครแซงอ่ะขับชิวๆอ่ะครับน้องๆเนี่ยมันจะมืดๆหน่อยนะเพื่อนๆแล้วผมก็ได้ทำขัดทรงขัดสีเรียบร้อย <laughs> นะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อนให้ถึงห้าร้อย sub ครับ ผมวันนี้ผมก็ได้เอาน้องมีเงินออกมาทำคลิปแล้วนะครับนะ แน่แน่แน่สุดยอดอ่ะ อ่าเพื่อนๆว่าผมจัดทรงสนามหรือว่าแบบทรงแบบเดิมๆดีใช่ใครคิดว่าให้ผมจัดทรงสนามนะ จัดทรงสนามนะก็บวกหนึ่งมานะถ้าแบบว่าจัดทรงแบบเดิมๆแบบดูสวยๆก็กดสองมาเพื่อนๆนะ อ๋อ สุดยอดอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวผมก็จะล้างนะครับนะจะล้าง ล้างล้างแล้วก็เก็บไว้รอไปสนามนะ อีกไม่กี่วันแล้วครับผม พาไปสนามไปผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ขออนุญาตติดไฟแดงสักครู่เดียว ไปแล้วไปแล้วออกตัว ไปแล้ว ไหลแล้ว ไหลแล้ว ร้อยสามสิบ โอ้โห ขึ้นไวมากเลยนะครับน้องๆ ติดไฟแดงสักครู่เดียว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ขึ้นช้าอ่ะ โอ้ ติดอยู่นิดนึงนะ จูนมามันติดอยู่นิดนึงนะประมาณ ประมาณอยู่ที่ประมาณแปดสิบถึงร้อยเนี่ยถึงร้อยสิบเนี่ยมันติดอยู่นิดนึง เฮ้ยสุดยอดอ่ะโอเคเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถึงห้าร้อย sub นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะมายังไงก็ต้องแพ้ลาเพื่อนลาไปก่อนกราบสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆขอบคุณครับบ๊ายบายทุกคน